ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับผม ผมได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งมานะครับ มีความยาว 20 วินาทีนะครับผม ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับน้องแมวน่ารักนะครับ เปิดคลิปมาก็เป็นน้องแมวเล่นอยู่กับที่นอนนะครับผม ก็หลังจากผมดูคลิปเสร็จ ผมก็จะไปคอมเมนต์นะครับ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับผม แต่ก่อนที่ผมจะคอมเมนต์นะครับ ผมก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์เพื่อนที่เขาคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับผม บางคนก็คอมเมนต์ว่าน้องแมวน่ารักครับ บางคนก็คอมเมนต์ว่าน้องแมวน่ารักค่ะ แต่มีอยู่คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับผม เขาได้คอมเมนต์ไว้ว่า น่าทานค่ะ อันนี้ผมเป็นห่วงจริงๆ นะครับ ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนะครับ ถ้าเรารู้สึกหิวนะครับผม ให้เราทานอาหารไปก่อนนะครับ เพื่อรองท้องนะครับผม เวลารับชมคลิปจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละครับ ไปก่อนครับ เอ้า ยังอยู่ที่เดิมครับ สงสัยเดินไปครับผม เฮ้ย